ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้าย เลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้ายเลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาสร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิ ให้เขาอยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการรวมใจเป็นหนึ่งทุกๆเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุศึกษาแห่งนี้ครับ รายการของเรากระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการขณะที่ออกอากาศ แล้วก็รับฟังย้อนหลังได้ถึง หก เดือนด้วยครับ รายการรวมใจเป็นหนึ่ง ผลิตรายการโดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุศึกษา และมูลนิธิการดำรงชีวิตอิสระคนพิการครับ วันนี้ผมอนันต์ประภาโสรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมเตรียมเรื่องมาคุยเอาไว้นะครับ มาพูดถึงในแง่มุมของคนพิการ คนพิการก็มีหลายวัยนะครับ ไม่ใช่มีแค่คนพิการที่เราเห็นออกมาทำงานออกมาใช้ชีวิตในสังคมอย่างเดียวนะครับ คนพิการที่บ้านนะฮะจะมีสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มคนพิการที่เป็นผู้สูงอายุ อาจจะพิการแล้วก็อายุมากขึ้นก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน หรืออาจจะเป็นผู้สูงอายุที่เป็นคนปกตินี่แหละนะครับ แล้วก็อายุมากขึ้น แล้วก็ บางทีก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยวัยด้วยสุขภาพร่างกายนะครับ ก็นับว่าเป็นผู้พิการเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นผู้พิการที่เป็นเด็ก คือเด็กที่เกิดมาแล้วเป็นคนพิการหรือจะพิการภายหลังก็แล้วแต่ แต่ยังอยู่ในวัยเด็กอยู่นะครับ เด็กที่เป็นคนพิการก็จะมีความต้องการให้เราต้องดูแลเขาพอสมควรทีเดียวนะครับ คนพิการที่เป็นผู้พิการที่มีอายุมากแล้วที่อยู่กับบ้านส่วนใหญ่ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรครับ ประสบการณ์นะฮะ ประสบการณ์กับการใช้ชีวิตมาพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะต้องปรับตัวมาอยู่บ้านในวัย เกษียณหรือวัยอายุมากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องดูแลมากมายนักนะครับ เราก็จะรู้สเต็ปของเราอยู่ว่า ถึงเวลาไหนที่เราจะต้องดูแลผู้พิการเหล่านี้อย่างไรนะครับ หรือว่าท่าน ดูแลตัวเองตรงไหนได้บ้าง ตรงไหนที่จะต้องช่วยนะครับ ก็จะมีการแบ่งเวลาอะไรค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่เวลาที่เป็นเด็กเนี่ยนะครับ เด็กพิการเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องดูแลเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยนะครับ บางครอบครัวความพิการเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ครอบครัวไหนก็แล้วแต่ที่มีลูกหรือว่ามีคนในครอบครัวเป็นเด็กพิการเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยที่จะต้องทำแล้วก็ลำบากนิดนึงพูดกันตรงๆเลยนะครับ ก็คือต้องทำใจนิดนึงนะครับ ทำใจยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ จำเป็นที่เราจะต้องดูแลแก้ไขกันไปนะครับ อันนี้สิ่งแรกเลยที่ต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็ยอมรับ ไม่ได้ชวนให้ยอมรับสภาพนะครับแต่ยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับ คำว่ายอมรับมีหลากหลายมากครับคุณผู้ฟังครับยอมรับสภาพคือ ปล่อยตามบุญตามกรรมนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีมาเยอะมากเลยนะครับการที่พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับมีลูกพิการนะครับแล้วปล่อยตามบุญตามกรรม ไม่ได้หมายถึงเขาทิ้งขว้างไม่เลี้ยงดูนะครับแต่เลี้ยงดูแบบตามบุญตามกรรมคือให้อยู่ในบ้านให้อยู่ในห้องให้อยู่ในที่จำกัดนะครับเพื่อที่จะไม่ออกมาวุ่นวายเขาจะได้ทำมาหากินได้สะดวกขึ้นนะครับ หลายคนหลายครอบครัวก็จำเป็นที่จะต้องดูแลต้องหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงชีวิตนะครับก็เด็กพิการเอาไว้ในบ้านนะฮะอาจบางทีก็กั้นคอกไว้บางทีก็ปิดห้องไว้ถึงเวลาก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้กินนู่นนั่นนี่นะครับเด็กพิการในอดีตหลายคนมากโตขึ้นมาโดยไม่มีความรู้เลยนะครับหนึ่งเลยไม่มีความรู้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หรือบางทีก็อ่านออกเขียนได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ศึกษาในระบบที่ถูกต้องนะครับบางคนก็ ไม่รู้จักสังคมไม่รู้จักโลกภายนอกนะครับซึ่งกลายเป็นว่าแทนที่เขาจะพิการในบางบางส่วนบางอย่างกลายเป็นพิการทางด้านร่างกายด้วยพิการทางด้าน จิตใจด้วยสุขภาพจิตก็จะไม่ค่อยดีด้วย เพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดมาแล้วพิการเนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาศักยภาพของเขาด้วยนะครับสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ เราย้อนกลับไปบอกว่าไม่ควรเกิดเนี่ยไม่ได้แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราจะต้องช่วยกันนะครับหาทางที่จะดูแลให้น้องที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นคนพิการเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้มีพัฒนาการที่จะดูแลตัวเองได้นะซึ่ง ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับหลายๆอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าเรามีการพัฒนาศักยภาพเด็กพิการนะครับอันแรกเลยเนี่ย โตขึ้นมาเขาจะพอดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับไม่เป็นภาระกับผู้อื่นหรือเป็นภาระก็น้อยที่สุด อันที่สองก็ แบ่งเบานะครับการดูแลแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองของคนใกล้ชิดของครอบครัวนะครับถ้าเขาพอดูแลตัวเองได้ไม่ว่าจะระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่นะครับระดับไหนก็ตามแต่ขอให้เขามีพัฒนาการที่จะดูแลตัวเองได้เนี่ยเราก็แทบที่จะไม่ต้องกังวลมากแล้วนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาพูดคุยแบ่งปันกันนะครับในประเด็นของเด็กที่เกิดมาแล้วเขาเป็นเด็กพิการนะครับ เด็กพิการใน โลกนี้นะครับมีหลากหลายมากเลยนะครับเกิดมาก็อันดับแรกเลยก็พิการ ทางการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับไม่ปกติไม่ครบสามสิบสองนะครับบางคนก็เกิดมาแล้วพิการทางสมองนะครับเรียนรู้ช้าเป็นหรือว่าไม่เข้าใจในในสิ่งที่จะเรียนรู้ได้อะไรแบบนี้นะครับก็หลากหลายมากนะครับผมคงจะไม่เจาะลึกลงไปในภาพของเด็กพิการในหลากหลายนั้นนะครับมีหลายประเภทมากนะครับแต่เราจะพูดเป็นภาพรวมว่า สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เมื่อเราพบว่า ลูกของเราหรือว่าคนในครอบครัวเราเป็นคนพิการนะครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำเลยก็คือ หนึ่ง ทำใจยอมรับนะครับ สอง ปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอนะครับหมอที่คลอดเรานั่นแหละนะครับเดี๋ยวเขาจะแนะนำเองว่าถ้าลูกของเราเกิดมาแล้วพิการในด้านใดจะต้องดูแลยังไงเริ่มต้นเลยนะครับจะต้องดูแลยังไงอย่าเพิ่งรีบตกอกตกใจอย่าเพิ่งรีบผวาแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตแย่แล้วนะครับคุณฟังครับ ถ้าคุณฟังมองดูในสังคมไทยเราในยุคปัจจุบันนะซึ่งแตกต่างจากอดีตมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้คนพิการนะครับไม่ว่าจะพิการมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับก็มีการ ดูแลกันนะฮะดูแลกันมีเครือข่ายเกี่ยวกับคนพิการมากมายนะครับทั้งสมาคมชมรม แล้วก็มีกระทรวงนะครับกระทรวง พัฒนาสังคมและมนุษย์นะครับมีกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับมี ความช่วยเหลือมากมายนะครับที่ เราจะเข้าไปณจุดนั้นแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้นะครับซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับการช่วยเหลือนั้นเป็นความช่วยเหลือตามกฎหมายนะครับไม่ต้องรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ สิ้นหวังเป็นคนที่ต้องให้รับการอุปถัมภ์ต้องไปขอเขาไม่ต้องคิดอย่างนั้นครับกฎหมายให้ความคุ้มครองสิทธิของคนทุกคนที่เกิดมาโดยเฉพาะในประเทศไทยเรานะครับคนพิการก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขได้อย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น จะมีกองทุนจะมีเงินจะมีโรงเรียนจะมีสถานที่ต่างๆองค์กรต่างๆนะครับเข้ามาช่วยเหลือเรานะฮะในแง่มุมของ การพัฒนาศักยภาพของลูกๆของเราของเด็กๆของเราที่บังเอิญเกิดมาแล้วโชคร้ายพิการนะครับความโชคร้ายต้องเปลี่ยนให้เป็นโชคดีครับคุณฟังครับทำให้ความพิการนั้น น้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดถึงขั้นหมดไปเลยก็ได้นะครับหมดไปได้ยังไงครับคุณฟังครับ คนพิการหมดความพิการได้ไหมได้ครับถ้าศักยภาพของเขาไปถึงขีดสุดแล้วที่เขาไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับความพิการของตัวเองแล้วนะครับมุ่งไปสู่ข้างหน้านะมุ่งไปสู่พุทธิปัญญามุ่งไปสู่ ความที่เขาสามารถใช้ปัญญาใช้ความรู้ของเขา สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการดูแลตัวเองได้อันนี้ผมถือว่าเขาก้าวข้ามความพิการเลยครับคุณฟังครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าเราเกิดมาแล้วมีลูกมีคนที่อยู่ในครอบครัวเรานะครับแล้วเป็นคนพิการนะครับทำจิตใจให้เห็นสภาพนะครับชีวิตเราธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตายชีวิตเรามีสมบูรณ์มีบกพร่องนะครับมีโชคดีโชคร้ายนะครับมีเงามืดมีแสงสว่างเพราะฉะนั้นเราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับตรงหน้าเรานี่ลูกเราเกิดมาแล้วไม่ปกติพิการแล้วหาทางดูแลเขาก่อนเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้เขา ได้รับการดูแลได้รับการเลี้ยงดูในวิธีที่ถูกต้องก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้น ปรึกษาหมอปรึกษาองค์กรต่างๆนะครับคิดไม่ออกนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับปกติจะพูดตอนท้ายรายการโทรหนึ่งสี่เจ็ดเก้าได้ครับสายด่วนคนพิการเขาก็จะมีการรับฟังปัญหาแล้วก็สามารถที่จะแนะแนวทางนะครับชี้ช่องทางให้เรามีโอกาสที่จะพัฒนาเด็กๆของเราเลี้ยงดูเด็กๆของเราให้เติบโตขึ้นมาได้นะครับ ในมุมของเด็กพิการนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ ในสังคมขณะนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณฟังครับเดี๋ยวนี้เรามีสื่อออนไลน์นะครับสื่อออนไลน์มีทั้งเป็นสื่อการเรียนรู้สื่อสังคมออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook เป็นเว็บไซต์เป็น YouTube อะไรต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะช่วย ในการเรียนรู้ได้นะครับช่วยในการเรียนรู้ได้ช่วยให้เด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องสังคมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะพัฒนาศักยภาพของเด็กๆพิการ ในยุคสมัยนี้นะครับผมว่าดีกว่า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีที่แล้วมากเลยทีเดียวครับคุณฟังครับเพราะฉะนั้นเราเกิดมาในยุคที่มีเทคโนโลยีในยุคที่มีสื่อสารออนไลน์ในยุคที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมากมายนะครับ เราต้องไม่ท้อครับเราต้องดูแลเด็กๆของเราให้เขาพัฒนาให้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วก็ดูแลตัวเองได้ครับ คุณฟังครับเดี๋ยวผมจะพูดใน part ที่สองนะครับในเรื่องเกี่ยวกับศิลปะบำบัดช่วงนี้เราฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนครับ
ทุก ที่เข้ามา ดังพายุ กระหน่ำจนทนแทบไม่ไหว ทั้งหัวใจ ไร้พลัง อ่อนล้าเหลือเกิน ดัง นกโผบิน อยู่กลางท้องทะเลห่างไกล มองมองหาฝั่งอยู่ที่ใด ไม่รู้เมื่อไรจะเจอ อยู่อย่างคนทุกข์ หมดสิ้นความหวัง หมดแรงพลังทุกอย่างเคว้งคว้างจนเบื่อหน่ายชีวิต หมดแรงบินแล้ว ถ้าทางจะเอาไม่อยู่ ทุกคราวนี้ฉันเกินจะทน แต่ทุกข์ แค่ผ่านมา เดี๋ยวก็ไป ไม่ต่างกับลมที่เคยพัด พัดไม่นาน แล้วก็ผ่าน อย่าทุกข์เกินไป ดังลมใต้ปีก พยุงไว้เมื่อใจอยากบิน ประคองไว้เพื่อรอเวลา วันฟ้าสวยงามอีกครั้ง อยู่อย่างคนรู้ เท่าทันความคิด และความเป็นจริงทุกอย่าง ทุกก็คลายให้ใจเรียนรู้ และมีความหวัง เกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ ทุกทุกครั้งให้ใจสบาย อยู่อย่างคนรู้ เท่าทันความคิด และความเป็นจริงทุกอย่าง ทุกก็คลายให้ใจเรียนรู้ และมีความหวัง เกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ ทุกทุกครั้งให้ใจสบาย ทุกก็คลาย และมีความหวัง เกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ ทุกทุกครั้งให้ใจสบาย ทุกมาแต่หัวใจ ต้องยิ้มได้ หมดทุกข์แล้วใจสบาย
เพลงที่จบไปชื่อเพลงทุกๆครั้งให้ใจสบายนะครับเป็นเสียงของคุณสุเมธองอาจนะครับผมเขียนเพลงนี้เป็นเพลง ให้กำลังใจนะครับคนเราเกิดมาก็จะต้องมีความทุกข์บ้างนะครับ สุขทุกข์สลับกันไปอยู่แล้วนะครับ เขาถึงบอกว่าคนเราเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะร้องไห้ทั้งวัน ก็บ้านะครับ มีความสุขหัวเราะทั้งวันก็บ้านะครับเพราะนั้นพระเจ้าท่านถึงสอนว่าให้ทำจิตให้ว่างให้นิ่งให้สงบอารมณ์ที่สงบก็คืออารมณ์กลางๆนะครับอารมณ์กลางๆคืออารมณ์ที่สงบอารมณ์ที่ โอเคที่สุดของมนุษย์นะฮะคือปกติที่สุดนะครับหัวเราะมากนี่ไม่ปกติเสียใจร้องไห้ไม่ปกตินะครับอารมณ์นิ่งๆนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าทุกทุกครั้งให้ใจสบายนะฮะคือมีความทุกข์ทุกครั้งก็พยายามทำจิตใจให้สบายให้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วเดี๋ยวก็มันก็จะผ่านไป อันนี้ก็ฝากเพลงให้ฟังกันเป็นการให้กำลังใจนะ กลับมาคุยกันในเรื่องของเด็กพิการกันต่อนะครับ ผมพูดไว้ตอนช่วงก่อนเปิดเพลงนะฮะว่าจะคุยเรื่อง ศิลปะบำบัดเด็กพิการนะครับฟังครับศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องที่ หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการพักผ่อนเป็นเรื่องของความสวยงามเป็นเรื่องของความจำเป็นที่มีน้อยกว่า ข้าวปลาอาหารน้อยกว่าการดำรงชีวิต ถามว่าจริงไหมก็ต้องยอมรับว่าจริงนะครับ เราเกิดมาก็สิ่งที่สำคัญคืออาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะฮะอันนี้สำคัญนะครับแต่ศิลปะเนี่ยเป็นยารักษาโรคอย่างหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับ ที่ใช้คำว่าศิลปะบำบัดหรือ Art Therapy เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เขามีการวิเคราะห์วิจัยศึกษากันมานานแล้วนะครับในเรื่องของศิลปะบำบัดนะครับ เมืองนอกนี่เขาทำเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับแต่เมืองไทยเราก็อาจจะยังมีบ้างแต่ว่าแค่เป็นการสอดแทรกเท่านั้นเองยังไม่ได้ทำเป็นแบบจริงจังนะครับสอดแทรกคือยังไงครับก็คือเวลามีกิจกรรมที่เกี่ยวกับผู้ป่วยนะครับก็อาจจะเอาศิลปะเข้าไปแทรกบ้างเช่นอ่ะนานๆทีนึงก็จัดวิทยากรมาสอนวาดรูปบ้างอะไรบ้างคลายเครียดกันไปนะครับอันนั้นถือว่าเป็นแค่ศิลปะคลายเครียดนะครับคุณฟังครับยังไม่เรียกว่าศิลปะบำบัด ถ้าศิลปะบำบัดเนี่ยจะต้องแบบ นำมาใช้อย่างจริงจังเลยทีเดียวนะฮะจริงจังเลยทีเดียวทำอย่างเป็นรูปธรรมทำอย่างต่อเนื่องนะครับทำอย่าง มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูว่าถ้ามีโอกาส เราอาจจะได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะฮะ สำหรับผู้ปกครองที่มีเด็กๆนะครับเป็นเด็กพิการนะฮะแล้วเราอยากจะใช้ศิลปะบำบัดช่วยเหลือเขาเนี่ยนะครับผมมองว่ามันมีประโยชน์มากเลยครับท่านฟังครับหนึ่งเลยเนี่ยฮะ ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อนะครับหมายความว่าถ้าเด็กเขาได้หยิบจับวัสดุอุปกรณ์ในการวาดรูปเนี่ยนะครับจะพัฒนากล้ามเนื้อมัดย่อยและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือพวกนิ้ว ข้อมือแขน เพราะว่าจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์เหล่านี้นะครับลากเส้นระบายสีไปตามใจคิดตามตานะครับเพราะนั้นกล้ามเนื้อที่เกร็งหรือว่ากล้ามเนื้อที่อ่อนแรงเนี่ยนะครับก็จะช่วยได้มากนะครับเรื่องนี้ผมเองเจอกับตัวเองเลยครับเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นประสบการณ์นะครับ ผมเป็นโปลิโอซีกขวานะครับแขนขวาจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้แขนซ้ายเป็นหลักนะครับ เมื่อสักประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเกือบสามสิบปี มีการเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาผมก็ไปซื้อคอมพิวเตอร์มาใช้นะฮะยุคแรกๆที่ใช้คอมพิวเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับทีนี้คุณฟังครับมันมีเรื่องของเมาส์นะฮะเมาส์มันอยู่ทางขวามือคุณฟังครับเราแขนขวาเราไม่ดีเราก็เลยคิดว่าจะใช้เมาส์ยังไงดีคือจับแล้วมันไม่ถนัดจับแล้วมันไม่ถนัดลากไม่ถนัดไม่มีแรงนะครับ แรกๆก็ลองใช้มือซ้ายจับเมาส์ดูนะครับ ก็ก็พอใช้ได้นะครับก็พอใช้ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยผมมาคิดดูว่าเออถ้าเราเอาเมาส์ไว้ทางซ้ายแล้วทำทุกอย่างไปทางซ้ายหมดแล้วเวลาไปใช้คอมพิวเตอร์ของคนอื่นหรือคนอื่นก็มาใช้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันต้องมีการโยกย้ายกันวุ่นวาย ก็เลยพยายาม เอาเมาส์ไว้ทางขวาเหมือนเดิมแล้วก็ใช้มือขวาเนี่ย ลากเมาส์นะครับซึ่งมันก็ เจ็บเมื่อยปวดนะฮะไม่ค่อยมีแรงปรากฏว่าผ่านไปห้าปีผ่านไปสิบปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะทุกวันนี้ใช้เมาส์มือขวาคล่องมากเลยครับใช้ซ้ายไม่ถนัดแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วแขนขวาที่ด้านบนใกล้ๆหัวไหล่เนี่ยที่กล้ามเนื้อลีบเนี่ยนะครับตอนนี้กล้ามเนื้อก็ดีขึ้นนะครับคือมีกล้ามเนื้อมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ฝึกให้เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อมัดย่อยมัดใหญ่มันได้ทำงาน ศิลปะก็จะเริ่มต้นตรงจุดนี้เลยนะครับอันที่สองนะครับศิลปะก็จะช่วยในเรื่องของอารมณ์นะครับคือเด็กเขาได้ระบายนะครับได้ระบายความรู้สึกออกมาบนกระดาษนะฮะระบายออกมายังไงระบายออกมาแบบ ไม่ต้องรู้สึกว่ามันจะผิดนะครับและผู้ปกครองไม่ต้องไปกังวลนะครับว่า วาดแล้วมันจะไม่สวยมันจะนู่นไอ้นี่เหมือนไม่เหมือนผิดถูกไม่เกี่ยวเลยครับเราแค่ใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือนะครับสร้างคอนเทนต์สร้างประเด็นให้เด็กเขาได้ระบายออกได้แสดงออกนะครับได้ลดความเครียด ได้ลดความเกร็งนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกอิสระนะครับแล้วก็รู้สึกว่าออกจากกฎระเบียบออกจากกฎเกณฑ์นะคนพิการส่วนใหญ่ก็จะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์เยอะนะครับเพราะว่า เป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกไม่อิสระนะครับเพราะฉะนั้นจินตนาการโลกของศิลปะก็จะทำให้เด็กๆเขาเกิดความรู้สึกอิสระขึ้นลดความเครียดได้นะครับเกิดโลกที่จินตนาการขึ้นมานะฮะทำให้เขามีความสุขขึ้น ต่อมานะครับก็ในเรื่องของสมองนะครับคือเวลามีโจทย์มาเนี่ยสมองจะทำงานนะครับสมองจะทำงานเกิดสมาธินะครับเกิดอารมณ์ที่ที่นิ่งที่อยู่กับที่นะครับแล้วก็เกิดความคิดที่ดีนะครับเกิดความคิดเกิดการแก้ปัญหานะครับอันนี้เป็นเรื่องของสมองเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์เรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ นะฮะนี่อันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะจริงๆผมเตรียมไว้เยอะเหมือนกันนะครับในเรื่องศิลปะบำบัดเด็กพิการนะครับแต่วันนี้เราคุยในเรื่องของเด็กพิการนะครับแล้วก็ เรื่องของการที่เราจะดูแลเขายังไงแล้วก็เปิดประเด็นมาที่เรื่องของศิลปะบำบัดก่อนนะครับ อุปกรณ์การวาดรูปก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องศิลปะบำบัดกันยาวๆอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอพูดคร่าวๆก่อนว่ามันมีประโยชน์แบบนี้นะครับแล้วก็มัน ช่วยให้เกิดพัฒนาการในเรื่องของสติปัญญาความคิดมากมายนะครับ ถ้าเราจะทำศิลปะบำบัดเองที่บ้านจะทำยังไงผิดถูกยังไงมีหลักคร่าวๆหลักง่ายๆยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคุยเรื่องนี้กันอย่างเต็มๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับคุณฟังครับ คุณฟังครับถ้าหากต้องการที่จะเขียนจดหมายแนะนำติชมรายการนะครับส่งมาได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นะครับถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ครับหรือทักทายกันที่ Facebook พิมพ์คำว่ารายการรวมใจเป็นหนึ่งที่ช่องค้นหานะครับแล้วก็ฝากข้อความถึงพวกเราไว้ได้ครับ วันนี้ผมอนันต์ ประภาโสต้องล่ำลาแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสายด่วนคนพิการครับคุณฟังที่มีปัญหาเกี่ยวกับคนพิการเกี่ยวกับเด็กพิการในครอบครัวเกี่ยวกับความพิการไม่ว่าจะเป็นความพิการในปัจจุบันทันด่วนนะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่สบายป่วยแล้วพิการหรือเป็นความพิการที่มีมาเนิ่นนานแล้วแต่ว่าเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับยังมีคนที่รอรับฟังปัญหาของคุณอยู่แล้วก็จะช่วยแนะนำแนะแนวทางในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับโทรไปที่หนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับคุณฟังครับ ก่อนจะจากกันไปฝากไว้อีกสักหนึ่งเพลงนะครับชื่อเพลงต้นชบากับคนตาบอดครับ เพลงที่พูดถึงคนตาบอดนะครับที่ สามารถที่จะมองเห็นความงามของต้นชบาได้นะครับเพลงนี้ฝากเอาไว้เป็นเพลงของวงเฉลียงครับให้กำลังใจนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดมาพิการในรูปแบบใดนะครับสังคมครอบครัวนะครับแล้วก็คนรอบๆข้างยังอยู่กับเราเสมอครับเราต้องสู้ต่อไปครับพัฒนาศักยภาพของเรานะครับส่วนคนที่มีญาติมีเพื่อนฝูงมีคนที่เป็นคนพิการอยู่รอบตัวนะครับเราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นะครับให้เขาดูแลตัวเองได้ให้เขา สามารถที่จะใช้ชีวิตปกติสุขได้ครับ ล่ำลาแล้วนะครับวันนี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
ผลีดอกงามแต่กิ่งใบ จับดวงใจแม้ใครบังเอิญได้เดินมองมา อาจจะพบเห็นเห็นด้วยตา ต้นชบาขึ้นในโรงเรียนสอนคนตาบอดไม่อาจชม ดอกชบา ด้วยดวงตาสองตามีกรรมโลกจึงมืดมนไม่อาจพบเห็นเหมือนบางคน ว่าดอกผลนั้นมีสีสันรูปทรงอย่างไร บอดก็เพียงสายตาเท่านั้นแต่จิตใจก็ยังผูกพันความงามอาจจะรับ รู้ไปตามสูตรกลิ่นงามฟังเสียงวิไลร่มไม้บางเงา อ่างก็เพียงผู้จะชม เสี งจะชมสำคัญในมันนั่นคืออันใดเหตุกับผลนั้นหรือว่าใจ ต้นชบาก็มีความหมายไปตามคนมอง บอดก็เพียงสายตาเท่านั้นแต่จิตใจก็ยังผูกพันความงามอาจจะรับ รู้ไปตามสูดกลิ่นงามฟังเสียงวิไลร่มไม้บางเงา สิ่งจะงามอยู่กับใจบอดที่ใจเห็นไปอย่างไรไม่มีวันงามโลกจะสวยนั้นสวยไปตามจิตที่งามมองโลกสดใสไปในทางดี